สวัสดีค่ะ มาเจอบ้านน้องนะจ๊ะเหมือนเก่าสไตล์เดิมๆเนาะจ้ะอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้ะ อากาศมันเย็นๆเนาะจ้ะเดี๋ยว เย็นเดี๋ยวลมบางวันก็ทั้งลมทั้งเย็นเนาะจ้ะเนาะบางวันก็ร้อน ก็เลยจะมาต้มจืดโครงไก่จ้ะ โครงไก่ ใส่ฟักเนาะจ้ะวนมากินอีกแล้วจ้ะนี่ ต้มจืดโครงไก่ฟักมะนาวดองนะจ๊ะนี่มะนาวดองนี่ก็ฟักจ้ะ เครื่องก็มีรากผักชีมีซีอิ๊วขาวเนี่ยเนาะจ้ะเนาะ รสดีคนอก้อนเกลือ แล้วก็นี่น้องก็ใส่ทั้งต้นหอมผักชีแล้วก็ ไปขึ้นฉ่ายนะจ๊ะเนาะ ใส่ให้มันหอมเนาะจ้ะเนาะ ก็ สไตล์บ้านๆง่ายๆไม่ได้สอนทำกับข้าวแต่ทำอะไรกินก็ถ่ายลงเนาะจ้ะเนาะ คลิปอาจจะไม่มีสาระ ก็อย่าว่ากันเนาะจ้ะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างเดี๋ยวก็มาลงมือทำน้องอาจจะเอาไก่ลงก่อนนะจ๊ะ ให้มันออกแล้วน้องก็จะเปลี่ยนน้ำหน่อยเพราะว่าจะได้ไม่มันมากเนาะจ้ะเนาะ คือก็เหมือนเอามันออกนิดนึงก่อนน้องถึงจะถ่ายน้ำออกนะจ๊ะเนาะ อาจน้ำหวานมันอาจจะออกก็ไม่เป็นไรจ้ะเพราะว่ามันเนาะจากโครงไก่ นี่จ้ะมัน <laughs> ก็เลยเหมือนลวกเอามันออกก่อนนะจ๊ะค่อยถ่ายน้ำแล้วก็ค่อยต้มจืดนะจ๊ะเนาะ อันนี้ก็คือไม่อยากกินมันมากนะจ๊ะเนาะ ที่จริงบางคนก็ใส่เพื่อเอาความหวานของโครงไก่นะจ๊ะแต่น้องก็ จะลดมันนิดนึงนะจ๊ะเนาะ อันนี้น้องถ่ายน้ำบอกแล้วนะจ๊ะมันก็ยังมันแต่ก็ยังมันน้อยลงนะจ๊ะเนาะ แต่น้องก็จะมาใส่รากผักชีจ้ะ ใส่นี้ไปเลยนะจ๊ะเนาะซีอิ๊วขาว เกลือกับคนอ เดี๋ยวรอให้เดือดก่อนนะจ๊ะเนาะ <laughs> อันนี้คือสไตล์บ้านน้องนะจ๊ะเด้อจ้ะใครจะทำตามก็ทำได้นะจ๊ะบางคนคือโครงไก่มันต้มน้ำมันก็หวานนะจ๊ะ แต่น้องเอาออกเพราะว่า ตัดความมันมันนิดนึงนะจ๊ะเนาะ รอหม้อเดือดแป๊บหนึ่งจ้า แล้วค่อยมาใส่ฟักนะจ๊ะ ส่วนมะนาวดองเดี๋ยวน้องถึงจะค่อยลงนะจ๊ะเนาะ น้องก็จะไม่รอให้หม้อเดือดมากนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวจะใส่ จ้ะเดี๋ยวมาใส่ฟักเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวจะตุ๋นไปเรื่อยๆอยู่จ้ะโอ้หม้อเล็กไปป่ะเนี่ย <laughs> น้องใส่ฟักแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวน้องก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆก่อนนะจ๊ะเนาะ อากาศเย็นๆเลยวนมากินอีกจ้ะ ปกติต้มใส่อย่างอื่นก็ได้เนาะ ปีกไก่ สะโพกไก่ กระดูกหมูในต้มได้หมดอ่ะวันนี้ใช้โครงไก่ด้วยจ้ะเด้อ อยากกินจ้ะ จ้าต้มจืดน้องก็ใกล้จะได้ที่แล้วนะจ๊ะเนาะต้มจืดฟักใส่โครงไก่จ้ะ น้องก็บ้านน้องก็จะชอบใส่กระเทียมเจียวเด้อจ้ะ อาจจะว่าหลีกเลี่ยงมันกลับมาใส่กระเทียมเจียวมันไม่มันเหรอ มันจ้ะแต่ก็อดใส่ไม่ได้ <laughs> แล้วจะบอกเมื่อกี้ยังเอาน้ำแรกทิ้งอยู่เลยแล้วจะมาใส่กระเทียมเจียวมันไม่มันเหรอ มันจ้าก็ตอบตรงๆว่าอดใส่ไม่ได้เพราะมันให้มันหอมๆนะจ๊ะเนาะ <laughs> ใกล้แล้วจ้ามาทานด้วยกันเด้อจ้าบ้านน้องนะจ๊ะ ลมมากเลยสระบุรีนี่ แต่น้องก็เจียวกระเทียมไปด้วยนะจ๊ะเนาะ จ้าต้มจืดโครงไก่ใส่ฟักน้องก็สุกแล้วเด้อจ้าน้องก็จะมาใส่กระเทียมเจียวนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ ก็เผื่อดูถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องหน่อยนะคะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้ะ ขอบพระคุณ FC ทั่วโลกขอบพระคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้นะคะ มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้เด้อน้องกับพี่นิกรก็จะตามไปให้กำลังใจอยู่จ้ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะ ก็มาทานต้มจืดด้วยกันจ้ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อๆไปจ้ะ สวัสดีค่ะ